โอเค มาต่อกันนะคะสำหรับส่วนข้างหลังที่เป็น3วงเนาะ โอเค เฉลยต่อแล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลากตรงนี้ขึ้นไป โอเค มา เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนอีกเช่นเคยใช่ไหมคะ B union C ค่ะ B union C คือส่วนไหนเอ่ย ก็คือที่เอาทั้ง B แล้วก็ C ใช่ไหมคะ สองวงนี้ มีส่วนไหนบ้าง 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมคะ 2 3 4 5 6 7 Union คือรวมกันกับ A รวมกับ A A คือส่วนไหนบ้าง 1 2 4 5 พูดง่ายๆว่าหนูก็ต้องระบายตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 ถูกไหม นี้ระบาย 1 2 4 5 2 3 4 5 6 7 ก็คือระบาย 1 2 3 4 5 6 7 นี่เลย เรียบร้อย เหมือนกันเลยไหมคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 ซึ่งถ้ามันดูดีๆแล้วก็คือการเปลี่ยนกลุ่มกันของยูเนียนใช่ไหม มันก็คือสมบัติในข้อที่ 1 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นลองเหลือบตามองดู 3 กับ 4 ค่ะ 3 กับ 4 มันคือสมบัติข้อที่ 1 ที่มันเป็น intersect ใช่ไหมคะ ลองดูดีๆ มันแค่เปลี่ยนกลุ่มกันอยู่ เพราะฉะนั้น 2 อันนี้จะต้องได้เหมือนกันแน่นอน เราลองมาดูนะ โอเค A intersect B ค่ะ A intersect B คือ A ที่ซ้ำกับ B ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ คือ 2 กับ 5 2 กับ 5 ที่ intersect U คว่ำใช่ไหมคะ ก็คือซ้ำกับ C C คือ 4 5 6 7 ใช่ไหม 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นส่วนที่มันซ้ำกันคือส่วนไหนคะ ส่วน 5 ส่วน 5 คือส่วนไหนดูสิ ส่วนตรงกลางเลยค่ะ ส่วนตรงกลางเลยเห็นไหมคะ มันชัดไหมเนี่ย ครูกลัวมันไม่ชัดจังเลย เปลี่ยนสีก็ได้เนาะ เป็นสีดีกว่า เป็นสีเหลือง นี่ ได้ไหมคะ ได้เนาะ โอ้โหทำไมข้อ 8 ครูไม่ระบายแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่านะคะ เดี๋ยวค่อยว่า อ่ะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 A A ก็คือส่วนไหนเอ่ย 1 2 4 5 6 U คว่ำแบบนี้แทน intersect ที่แปลว่าซ้ำ ซ้ำกับ BC ค่ะ B C ที่ซ้ำกันคือส่วนไหนคะ ส่วนนี้ไง ถูกไหม 5 กับ 6 เพราะฉะนั้นที่ซ้ำกันคือส่วนของ 1 2 4 5 6 ไม่มีครูเกิน A น่ะ A มีแค่ 1 2 4 5 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว <laughs> ว่าทำไมมันไม่เหมือนกัน ที่มันซ้ำกันก็คือเลข 5 อย่างเดียว เพราะฉะนั้นหนูก็ระบายเลข 5 อย่างเดียวไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยไหม สองข้อนี้ รอแป๊บนึงนะคะ มันค้างโหลดอยู่ เนาะ เหมือนกันเลย ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 นะคะ A union B ค่ะ A union B คือส่วนไหนคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ นี่ คือส่วนของ 1 2 3 4 5 6 C เฉยๆค่ะ C ก็คือ 4 5 6 7 ใช่ไหมคะ 4 5 6 7 U คว่ำแบบนี้แทน intersect ที่แปลว่าซ้ำ ส่วนที่ซ้ำกันคืออะไรคะ 4 5 6 เห็นไหมคะ 4 5 6 ก็คือตรงนี้ 4 5 6 นะคะ ได้ไหม 4 5 6 ข้อที่ 6 ถ้าใครแอบดูสมบัติจะรู้แล้วว่าจะต้องได้รูปเหมือนกัน แต่เราลองคิดแบบที่มันเป็นแบบนี้ดูบ้างว่ามันจริงไหม ได้รูปเหมือนกันจริงไหมนะคะ A intersect C ก็คือ A ที่ซ้ำกับ C คือตรงไหนเอ่ย ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ A กับ C หนูต้องจับคู่วง A กับ C นะ คือส่วน 4 กับ 5 ใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่งเป็น B ที่ซ้ำกับ C ก็คือ 5 กับ 6 ใช่ไหมคะ Union Union คือรวมกัน รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น 4 5 6 ใช่ไหมคะ 4 5 6 เหมือนกัน ระบายได้ตรงนี้ ไปตรงนี้เหมือนกันเลย ใช่ไหมคะ 5 6 เหมือนกันเลย ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ทำในวงเล็บค่ะ A complement คือไม่เอา A ไม่เอา A คือมีส่วนไหนบ้าง ไม่เอา A ก็ห้ามเอา 1 2 4 5 ใช่ไหมคะ ก็เป็น 3 6 7 8 ถูกไหม ไม่เอา A ห้ามเอา 1 2 4 5 ที่ซ้ำกับ B boy ค่ะ B boy คือ 2 3 5 6 ถูกไหมคะ 2 3 5 6 มีตัวไหนซ้ำกันบ้าง 3 กับ 6 ใช่ไหมคะ 3 กับ 6 โอเค ตรงนี้ได้ 3 กับ 6 นะ ถูกไหมคะ และ intersect intersect u คว่ำแบบนี้คือซ้ำ ซ้ำกับ เขียนข้างล่างดีกว่า เอาที่มันซ้ำกับ C C คืออะไรคะ 4 5 6 7 ดูซิที่มันซ้ำกันคืออะไร 6 ใช่ไหมคะ เบอร์ 6 อย่างเดียว ทาดาดาม มาดูข้างๆนะ ดูข้างๆ ถ้าดูแล้วมันจะต้องเป็น มันก็คือการใช้สมบัติหนูเห็นไหม วงเล็บอยู่ข้างหน้า มันกระจายตัว C เข้าไป เนี่ย ดูดีๆนะคะ มันกระจาย intersect C เข้าไป intersect C ไปจับกับ A complement ก็ได้เป็น A complement intersect C เห็นไหมคะ intersect C ไปจับกับ B ก็เป็น B intersect C แล้วสัญลักษณ์ตรงกลางระหว่าง A complement กับ B ก็คือ intersect มันก็ไม่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะต้องเหมือนกัน ข้อ8จริงๆที่คิดไปแล้วลองดูอีกรอบนะคะ A complement ก็คือส่วน 3 4 เอ้ย 3 6 7 8 intersect คือเอาที่ซ้ำ ซ้ำกับ C คือ 4 5 6 7 ส่วนที่ซ้ำก็คือ 6 กับ 7 เห็นไหมคะ ส่วนที่ซ้ำก็คือ 6 กับ 7 เนาะ แล้วทีนี้ซ้ำอีก ซ้ำกับก้อนข้างหลังคือเอา B ที่ซ้ำกับ C B ที่ซ้ำกับ C ก็คือส่วนตรงนี้ คือ 5 กับ 6 ใช่ไหมคะ นี่ครูเขียนเอาไว้แล้ว 5 กับ 6 6 กับ 7 ที่ซ้ำกับ 5 กับ 6 ก็คือส่วนที่ 6 อย่างเดียว ใช่ไหมคะ ส่วนที่ 6 อย่างเดียวเหมือนกันเลยไหม นี่ สองข้างต้องหน้าตาเหมือนกันแบบนี้นะคะ แผ่นนี้หน้าตาเหมือนกัน ดูแผ่นต่อไปค่ะ แผ่นต่อไปครูต้อง copy อันนี้มาก่อน no no copy โอเค copy เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อค่ะ ต่อนะคะ อ่ะ ดูนะคะ A union กับ A ลบ B ครูถามว่าเราต้องทำในไหนก่อน ก็ต้องทำในวงเล็บก่อน ถูกไหมคะ A ลบกับ B ก็คือเอาที่มันเป็น A นะ ไม่ใช่ B ก็คือส่วนไหนในนี้ คือ 1 กับ 4 ถูกไหมคะ ตรงนี้ได้ 1 กับ 4 union คือเอามารวมค่ะ รวมกันกับ A A คืออะไรคะ A ก็คือ 1 2 4 5 ถูกไหมคะ 1 2 4 5 เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องระบาย 1 2 4 5 ถูกไหม อันนี้มี 1 2 นี่มี 1 4 4 มีซ้ำก็เป็น 1 2 4 5 รวมกันเป็นซ้ำกันนั่นแหละ หมดนั่นแหละ ก็ระบายคือเซต A ระบายเซต A ไปนะคะ ข้างๆมาดูกันค่ะ ข้างๆดูนะคะ อ่ะ A complement คือไม่ใช่ A ไม่ใช่ A คือส่วนไหนบ้าง 3 6 7 8 ถูกไหมคะ เอาที่ intersect คือซ้ำกับ B B คือส่วน 2 3 5 6 ใช่ไหมคะ ที่ซ้ำกัน อันไหนซ้ำกันบ้างคะ 3 ซ้ำ 6 ซ้ำ ใช่ไหมคะ พูดง่ายว่าในวงเล็บนี้มี 3 กับ 6 นะ เอาที่ intersect คือซ้ำ ซ้ำกับ C C คืออะไรคะ 4 5 6 7 ถูกไหม 3 กับ 6 ที่ซ้ำกับ 4 5 6 7 มีส่วนเดียวคือ 6 ทันไหมคะ 6 ได้ไหม หรือว่าข้อ 10 มันเหมือนกับข้อนี้นะ ไม่เหมือนกัน <laughs> นึกว่าเหมือนกันแล้วนะคะ คนละข้อ อ่ะ ต่อจ้า ต่อจ้า ครูขออนุญาตเลื่อนลงมา ดูต่อนะคะ A ลบ B ถ้านึกถึงแค่มี A กับมี B A ลบ B คือเอาแต่ A ไม่เอา B คือส่วนนี้ถูกไหมคะ แบบรวดเร็วเลย ถูกไหม 1 กับ 4 แต่ 1 กับ 4 มันเจอ complement ค่ะ 1 กับ 4 มันเจอ complement แสดงว่าไม่เอา 1 กับ 4 ไม่เอา 1 กับ 4 ก็คือส่วนที่เหลือเลยคืออะไรคะ 2 3 5 6 7 8 ถูกไหมคะ intersect ก็คือ ซ้ำใช่ไหม ซ้ำกับ C C คืออะไรบ้าง 4 5 6 7 ใช่ไหมคะ 2 3 5 6 7 ซ้ำกับ 5 4 5 6 7 ก็คือ 5 6 7 ถูกไหมคะ 5 6 7 อันนี้ 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ 5 6 7 ได้เนาะ ข้อ 12 ค่ะ ต่อนะคะ A คือ 1 2 4 5 ถูกไหมคะ ในวงเล็บ C complement คือไม่ใช่ C ค่ะ C มันคือตรงนี้เราเอานอกเหนือจาก C คือข้างนอกใช่ไหม ก็เป็น 1 2 3 8 ถูกไหมคะ ตรงนี้เป็น 1 2 3 8 ลบกับ B boy B boy คือ 2 3 5 6 ลบกันคือเอาที่อยู่ใน C complement ไม่เอาตัวหลัง มีตัวไหนที่ซ้ำคะ มี 2 กับ 3 เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ 1 กับ 8 union คือรวมกันค่ะ รวมกันกับข้างหน้า ก็จะได้เป็น 1 2 4 5 แล้วก็ 8 ถูกไหมคะ แล้วเอา 1 2 4 5 รวมกับ 1 กับ 8 ถูกไหม ระบายเลยจ้ะ 1 2 1 2 คือตรงนี้ ใช่ไหมคะ 1 2 4 4 คือตรงนี้ แล้วก็ 5 คือตรงนี้ใช่ไหมคะ 1 2 4 5 แล้ว 8 คือข้างนอกค่ะ โอเค 8 คือข้างนอก มือครูห้ามหลุด <laughs> จะต้องใช้เส้นเดียวในการระบาย นั่นไง หลุดแล้วจ้ะ <laughs> ย้อนกลับก็ได้ สมมติว่ามันเนียนนะคะนักเรียน ดูมันเนียนนะคะ โอ้ย เป็นด่างมากเลย แต่ครูขี้เกียจแล้ว ได้เนาะ ได้แหละ นี่ 1 2 4 5 8 โอเค <laughs> ไม่สวยเลย ขอโทษทีนะคะ ต่อจ้า นั่นไง ลากอันนี้มาด้วย ไม่เอา เอาแค่อันนี้ โอเค นั่นไง ทำไมนะ ทำไมฉันไม่ได้เอาเธอมาซะหน่อยนะ นี่ไม่มาแล้ว โอเค มาต่อนะคะ ทำในวงเล็บค่ะ A ที่ซ้ำกับ B complement A มีอะไรบ้าง 1 2 4 5 ใช่ไหมคะ อยู่ความแบบนี้แทนซ้ำ ซ้ำกับ B complement ค่ะ complement คือไม่เอา B B มันมี 2 3 5 6 ใช่ไหม ไม่เอา B ก็เป็น 1 4 7 8 ที่มันซ้ำกันก็จะมี 1 แล้วก็ 4 ใช่ไหมคะ โอเค ก้อนนี้ได้ 1 กับ 4 เรียบร้อย union คือรวมใช่ไหมคะ รวมกับ C C มีอะไรบ้าง C มี 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดก็จะเป็น 1 4 5 6 7 ก็จะได้เป็นแบบนี้ 1 4 นะคะ แล้วก็ 5 6 7 นี่ ได้เนาะ ต่อที่ข้อ 14 ค่ะ A complement ค่ะ ไม่ใช่ A นะคะ ไม่ใช่ A ก็เป็น 3 6 7 8 ถูกไหม 3 6 7 8 ไม่ใช่ A A อยู่ตรงนี้ เอาที่ไม่ใช่ A ก็คือข้างนอก 3 6 7 8 ไหมคะ เอาที่ซ้ำกันค่ะ ซ้ำกันกับ ต้องดูแล้วล่ะ จริงๆต้องดูในวงเล็บก่อนนะคะ แต่นี้ครูค้างไว้ <laughs> C complement C complement ไม่ใช่ C ใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่ 4 5 6 7 ก็จะเป็น 1 2 3 แล้วก็ 8 U ความแบบนี้คือซ้ำ เอาที่ซ้ำกับ B B boy คือ 2 3 5 6 ที่ซ้ำกันคือ 2 3 ใช่ไหมคะ แสดงว่า อ๋อ ในวงเล็บได้ 2 3 เราดูซิ 3 6 7 8 ที่ซ้ำกับ 2 3 มีตัวเลขเดียวคือ 3 หนูก็ระบายแค่ส่วนที่ 3 ไปเลย ได้ไหมคะ ระบายส่วนที่ 3 ไปเลย ข้อที่ 15 นะคะ ข้อที่ 15 เขาให้มาว่า A ค่ะ union กับ C complement intersect กับ B ทั้งหมด complement เพราะฉะนั้นนี้ทำข้างหลังก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ทีเดียว C complement ไม่ใช่ C ค่ะ ไม่ใช่ C มี 1 2 3 8 ถูกไหมคะ U คว่ำแบบนี้แทนซ้ำ ซ้ำกับ B B คือ 2 3 5 6 ตัวที่ซ้ำกันคือตัวอะไร 2 3 ค่ะ แต่มันคือ 2 3 ทั้งหมด complement ถูกไหมล่ะ 2 3 ทั้งหมด complement ก็คือไม่เอา 2 3 ไม่เอา 2 3 ก็เขียนตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่ 2 3 ก็คือ 1 2 3 ไม่เอาใช่ไหมคะ 4 5 6 7 8 ถูกไหม มัน complement ข้างหลังนะคะ อย่าลืมมัน complement ข้างหลังคือไม่เอา 2 3 ไป union คือรวม รวมกับ A A คืออะไรคะ 1 2 4 5 เพราะฉะนั้นถ้ารวมกันทั้งหมด 1 2 4 5 กับ 1 4 5 6 7 8 ก็จะเป็น 1 2 4 5 6 7 8 ถูกไหม อ่ะ จัดการระบายค่ะ 1 2 4 5 ก็คือเซต A 1 2 4 5 นะคะ กับ 6 7 8 เอา 6 นะคะ 7 นะคะ 8 คือข้างนอกนะคะ จัดไปค่ะ หวังว่าจะไม่ยกนะคะ ครูหวังว่าครูจะไม่ยกนะคะ โอเค ต่อที่ข้อ 16 ข้อ 16 B intersect กับ A complement union กับ C complement A complement คืออะไร ไม่ใช่ A ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ A ก็เป็น 3 6 7 8 ครูเริ่มเจ็บคอแล้ว <laughs> union คือรวม รวมกับ C นะคะ C complement ไม่เอา C ก็เป็น 1 2 3 8 รวมกันใช่ไหมคะ แสดงว่าก้อนหลังทั้งก้อนนี้ได้ 1 2 3 6 7 8 ใช่ไหม intersect คือ ซ้ำกับ B B มีอะไรบ้าง 2 3 5 6 ตัวที่มันซ้ำกันคือ 2 3 แน่ๆ แล้วก็ 6 อีกตัวใช่ไหมคะ หนูก็ต้องระบาย 2 3 แล้วก็ 6 พอได้ไหม ครบแล้วทั้งชีตใช่ไหมคะ พอได้ไหมเอ่ย มันจะดูเหมือนว่ามันยาก แต่ถ้าเราคิดเป็นระบบก็คือใส่ตัวเลขให้ส่วนต่างๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้การคิดเราเนี่ยถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น ดีกว่าต้องไปนึกภาพว่าฉันเอาตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บฉันไม่เอา ฉันจะจินตนาการหัว กระดาษฉันจะเลอะไหม แต่ถ้าเราแบ่งเป็นส่วนแบบนี้มันจะเข้าใจง่ายมากขึ้นเนาะ วันนี้เนื่องจากเราเฉลยไปหมดแล้วนะคะ มีการบ้านให้นิดนึง ทุกคนอย่าเพิ่งสาปแช่งครูนะคะ ขอความกรุณาทุกคนอย่าเพิ่งสาปแช่งครูนะคะ มี3ข้อนะคะ เปลี่ยนข้อใหม่ นี่คือข้อ1ปากกาหมึกเล็กจังเลย ครูขอใช้สีฟ้าแล้วกัน อันนี้คือข้อ1นะคะ ข้อ2แล้วก็ข้อ3โอเค มี3ข้อนะคะ มี1มี2มี3มันจะเยอะไปไหมอ่ะ ทุกคนจะต้องพูดว่าเยอะ งั้นทำแค่ข้อ1ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวข้อ2ข้อ3มาเจอกันในห้องนะคะ ทำแค่ข้อ1ทำแค่ข้อ1ทำแค่ข้อ1เป็นการบ้าน รักเลย ข้อ1ใบ้ให้นิดนึง จริงๆเราสามารถหาได้เลยก็ได้ แต่อย่าลืมว่าเราเรียนแผนภาพเวนเพื่อให้เวนมาช่วยให้การคิดเรื่องเซตเราง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นครูแนะนำให้เราลองใส่ไปในแผนภาพเวนดูนะคะ แล้วก็ดูว่าส่วนที่เขาต้องการเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะ ภาพเนี่ยช่วยอีกนิดก็ได้ A กับ B เนี่ยมีตัวที่เป็นสมาชิกร่วมกันมีไหมคะ มีแน่นอนคือเลข 4 เพราะฉะนั้นหน้าตาของแผนภาพเวนมันมีแค่เซต A กับ B ก็คือเป็น2เซต มันจะเป็นแบบเกี่ยวกันนิดนึงแบบไข่ดาวหรือว่าเป็นแบบแยกกันอยู่ ก็ต้องเป็นแบบเกี่ยวกันนิดนึงถูกไหม พอมันเกี่ยวกันนิดนึงมันก็จะเข้ากรณีนี้เลย กรณีที่ครูแบ่งออกเป็น4ส่วนเห็นไหมคะ พอทีนี้หนูก็คิดระบบคล้ายๆตรงนี้ ถูกไหม พอหนูรู้ว่ามันมีส่วนตรงไหนบ้าง หนูหาแต่ละข้อ หนูระบายสีได้แล้ว หนูก็จะรู้ว่าส่วนที่หนูต้องการเนี่ย มันมีตัวเลขอะไรบ้าง อันนี้อย่าลืมใส่สมาชิกเข้าไปนะคะ ทำแค่นี้เนาะ พอได้นะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ